ชีสบอร์ดกำเนิดจาก
ประเทศสเปน
ฝั่งทวีปอะไร
ฝั่งธน
เฮ้ยมันกินแล้วเฮียเขายังไม่ได้กินกันเลยอธิบาย
ไม่
story ให้เพื่อนๆดูก่อนเฮีย
เฮียก็ชูกล้องนู้นอยู่ไง
He ชูชู
อุ้ย
เห็นไหม
พี่นี่ในนี้เปิดแล้วปะ
ไม่ต้องได้กินแล้ว
รู้ป่ะว่าชีสบอร์ดถาดนี้ของเราต้นทุนเท่าไหร่รู้ป่ะ
สี่พัน
รู้
สี่พันบาทดูขอพูดอย่างหนึ่งได้ป่ะนอกจากจุดเด่นของชีสบอร์ดมันคือชีสแล้วคืออะไรรู้ป่ะ
หืม อืม
น้ำผึ้งถ้าน้ำผึ้งไม่หอมจบเลยนะ
เหมือนซีฟู้ดในอาหารทะเลอ่ะ
ใช่
วัน เขาบอกว่าแต่สุดทีเราหามาก
เคยโดนด่าแบบไม่มีคำหยาบแล้วเจ็บปะคำนั้น
พี่ธนินบ่อย
ทำอะไร
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคน เกิดรายการ เช้านี้ไม่ทำอะไร แต่บางคนจะสงสัยว่า โอ้โห มาภูเขานี่คือบ้านสวนหรือเปล่า เปล่าอันนี้ก็คือ เป็น พูลวิลล่าที่เรามาอยู่กันคือเป่าเป้ยเฮาปันบุรีก็คือแบบจริงๆเคยถ่ายคลิปไปหลายคลิปแล้วที่เนี่ยเพราะว่าติดใจชอบบรรยากาศทริปนี้ก็คือมาที่วันเกิดบิวก็เลยถือโอกาส จะมาถ่ายเช้านี้แม่ทำอะไรให้ทุกคนดูซึ่งบอกเลยเมนูนี้ ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ไม่เคยกินฝีมือแม่มาก่อนด้วยจริงๆก็เป็นฝีมือการเลือกของเราทั้งหมดพร้อมกันก็คือแบบ
เราอะไปเดินท็อปแถวนี้ใช่ปะที่หัวหินอะแล้วตอนแรกอะคิดกันอยู่ว่าจะทำเมนูอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกมาหัวหินต้องทำอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากกินชีสบอร์ดเพราะว่าแบบเราชอบกินตอนเช้าแล้วแบบว่าเอาง่ายๆนะคือตอนกลางคืนอะเวลามาที่เนี่ยมันคืออะไรว่ากินกันหนักกินกันเยอะเกินไปแต่ว่าโชคดีที่มี เจลลี่อิ่มทิพย์ ช่วยในการที่แบบว่าบล็อกนะทุกคนแล้วก็ช่วย burn แล้วก็ช่วยทำให้คุมหิวได้ด้วยก็คือตัวนี้แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นปัญหาเวลาตอนเช้าอ่ะมันจะท้องอืดบางทีแบบกินดึกไงแบบไปกดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากกินอะไรแบบ light ๆเบาๆก็เลยคิดถึงชีสบอร์ดเออแบบข้าวต้มมันก็คาวอีกอะไรเงี้ยชีสบอร์ดมันจะมีความแบบ
คาวๆหวานๆนะเพราะมีน้ำผึ้งมีชีสมีแฮมมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็เลยคิดว่า
เฮ้ยทำชีสบอร์ดดีกว่าแล้วก็แบบว่าเรียงสวยๆแล้วก็มานั่งกินพร้อมกันกินไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าว่าแม่จะจัดชีสบอร์ดได้สวยขนาดไหน ไปค่ะ
โอเคครับทุกคนภาพตัดมากับผมรับหน้าที่ พาดูการจัดจานและการเรียงชีสบอร์ดนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเช้านี้ค่ะ
นี่
วันนี้เราเปลี่ยนที่มาทำอาหารฝรั่ง
สวัสดีค่ะช่อง
นี่
บี บี Memory ค่ะ
อ่าวันนี้ได้รับเชิญจากคุณบุ๊ก วันนี้ได้รับเชิญจากคุณบุ๊กมาทำ
<laughs> ไม่คือเรื่องของเรื่องอ่ะนี่นี่นี่ผมต้องบอกงี้คือเมื่อวานอ่ะตอนที่บิวคุยกันว่าจะทำชีสบอร์ดอ่ะคือเราต้องถามผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าพี่บุ๊กเนี่ยเคยทำมาแล้วในในช่องในช่องพี่บุ๊กเนี่ยพี่บุ๊กเคยทำมาแล้ว
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยประสบการณ์ ที่ช่ำชองของของคุณแม่บีบีแต่ภารกิจในวันนี้คือ
ใช่เขาเป็นคนที่ทำ
พี่บุ๊กบอกว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าม้าเป็นคนจัดครับ
โอเคได้อาบุ๊กอาบุ๊กต้องบอก
ให้แม่ดู reference ไหม หรือว่าเอาตามสไตล์แม่เลย
ให้แม่ดูก็ได้ครับ
ไม่รู้ทำไม่เป็นนะ
Good morning
แม่ดู
แล้วถ้าดูนะ
everybody ปิ๊งโคสิมาเร็ว
โบเปิดเล็บให้แม่ดู แม่ต้องทำเองค่ะ เป็น challenge ของแม่
จริงเหรอ
เอออยากดูอยากดู
ใช่ทุกคนห้ามช่วย
แม่จัดชีสบอร์ด
เฮ้ยแล้วแม่จะจัดสวยเหรอ
ทุกคนต้องดู แม่น้ำผึ้งไปไหนอะคะ
นู่นอยู่นู่น
อ่าไม่เป็นไรงั้นโบทำกับแม่ไป
อ๋อ
เออ
นี่ใช่
อ๋อจัดได้
ที่แม่อยากวางเลย
เอาแล้วคุณนายอ่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะคุณนาย
อ๋อได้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 
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งที่โต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวได้กินแล้วนะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยง
อันนั้นแม่นม
อันนี้แม่นม
แม่นมแม่นมมา
ใช่แม่นม อันนี้แม่จริง
จัดเลย โอ้ my god น่ากินมากเลยอ่ะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูว่ามีอะไรบ้างแนะนำกันไปยังคะ
ได้ ยัง
ยัง
อ่ะมา
อ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ ใครเป็นคนซื้อมาเอ่ย
จามอนเซราโน
อันนี้คือ อันนี้คือพี่นินซื้อเอง
อ้วน เอาอ้วนซื้อ
คืออะไรนะคะคุณธนิน
มันเป็นแฮมพวกนี้แหละและนี่ก็เป็นแฮมเหมือนกันเป็นพวกซาลามี่นี่ก็เหมือนกัน
มันคืออาหารประเทศอะไร
อันนี้น่าจะคล้ายๆพวกปามาแฮมอะไรเงี้ย
ใช่
มันคืออาหารประเทศอะไรคะ
อันนี้เหรออันนี้สองอันนี้มันบอกว่าเป็นสเปนอ่ะ
สเปน และนี่ก็คือเป็นเอ่อชีสวัวแดงนะคะ
ใช่
ที่แบบในตำนานกินแบบอร่อยมากเลยกินเปล่าๆก็อร่อยชีสวัวแดง แล้วอันนี้เป็นชีสอะไรคะ
อืม อันนี้เป็นกำมังแบร์ครับ
กามองแบร์คือ
กำมังแบร์คือชีสชนิดหนึ่ง
กะละมังแบกะละมังแบ
ชนิดหนึ่ง กะละมังแบร์
กะละมังแบร์
นี่
กะละมังแบ
โอเค
กะมังแบร์คือชีสชนิดหนึ่งเป็นชนิดของชีสเหมือน
มาช่วยกันจัด
มอสซาเรลล่าเชดดาร์อันนี้เป็น
เมลอนญี่ปุ่น
เมลอนแหน่
เมลอนแหน่อันนี้เป็น
องุ่นแหน่
องุ่นองุ่นแหน่ สตรอเบอรี่แหน่บลูเบอรี่แหน่อะโวคาโดแหน่และเลมอนแหน่ยังมีชีสอีก
ใช่
มีชีสอีกหลายประเภทเลย
ชีสแน่
โบมา
นี่คือชีสนี่คือพระเอกของเรา
ชีส ใช่ นี่ยังไม่หมดค่ะ มีถั่วด้วย
อืม
ที่ขาดไม่ได้เลยคือ แครกเกอร์สำคัญมากเพราะว่าแครกเกอร์จะเป็นตัวที่เอามาลอง
ใช่
แล้วก็ตัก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 ทุกอย่างกินเฮ้ย
อันนี้มันต้องไปเวฟปะ
น้ำผึ้ง แล้วก็นี่
นี่คือน้ำผึ้งที่แพงที่สุดในท็อปเลือกมาเลย
น้ำผึ้งดอกไม้
เราเล่น
ไม่ไม่ร้อนเลยนะมันมันจริงนะ น้ำผึ้งดอกไม้ป่า ก็คือเลือกมาเพราะว่าเขาแถมนี่มาด้วย ตอนแรกอะบีบีเดินไปนะพี่บีบอกอะไรอะกูบิวอยากให้ซื้อให้ไง อะไรอะกูบิว
เขาเห็นอะไรแปลกๆไม่ได้เลยบิว
แล้วเราก็บอกว่าซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว ใครซื้ออะกูบิว
อืมเขาอยากรู้
นี่ เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นมรดกตกทอดที่หลังอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งชีสบอร์ดกันเลยค่ะไป
เอามา
จะบอกว่าเมื่อคืนเกือบนอนไม่หลับ
อ่ะ มึงพูดเรื่องอาหารก่อนไหม ห้าสี่สามสอง โอเคทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เช้านี้แม่ทำอะไรเราทำชีสบอร์ดกันอย่าพึ่ง
อร่อยมาก
ใจเย็นๆค่ะคุณน้องสาวนส
กิน
ชีสบอร์ดกำเนิดจาก
ประเทศสเปน
ฝั่งทวีปอะไร
ฝั่งธน
มึงรู้ได้ไงวะ
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะกูเคยเอาชีสอ่ะมานั่งกินเว้ย
จริง เอาเหรอ
แล้วพอกูเอาชีสมานั่งกินแล้วลองเอาผลไม้มาใส่ดูอ่ะ
กำเนิดจากมึง
เออ
จริงปะเนี่ย
พอกูลองเอาผลไม้มาใส่ดูแล้วกูลองกินเอ้ย
มันมี texture ของความมันแล้วก็ผลไม้มันมันขึ้นอ่ะ
อ่า
แล้วพอกูเริ่มเอาชีสมาใส่กับน้ำผึ้งอ่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าเอ้ยอร่อยนี่ว่ะ
เหรอ
แม่จัดเองเหรอ
ใช่
ใช่ช่วยกัน
เชฟโกรธกันแล้ว ใจของเธอมีความสุขไหม
กดเลย
โกรธกันแล้วจะทำให้ใจ ของเธอหวั่นไหว อ่ะเฮียรู้ป่าวว่าชีสบอร์ดกำเนิดมาจากฝั่งทวีปอะไร
อืม
เอเชีย
ผิดทั้งคู่เลย
เอเชียเอคเน
ไอโบบอกว่าเกิดมาจากฝั่งธน
ก็ได้เป็นไปได้
เฮ้ยมันกินแล้วมัน
เฮียเขายังไม่ได้กินกันเลยเราอธิบาย
ไม่ไม่
story ให้เพื่อนๆดูก่อนเฮียก็คือชีสบอร์ดชีส
ให้เขาให้เขา ให้เขาพักบ้าง
อ่ะดูดูให้ก็ได้คือชีสคือชีสบอร์ด
ให้เขาแบบอยู่เฉยๆบ้าง
กูจะได้อธิบายให้เพื่อนฟังไหมเนี่ยวันเนี้ย
แม่ขอฮัชชิวหน่อย
อ่ะชีสบอร์ดก็คือเกิดมาจากฝั่งทวีปตะวันตกก็คือแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เธอชีสอะมาจากอิตาลี
ใช่เมกาเหรอ
คือจริงๆแล้วรู้ป่าวว่าชีสบอร์ดอ่ะคือการแบบได้กินรสชาติที่แท้จริงของชีสเว้ย
อ่าชีสมาจากอิตาลี
คือสังเกตป่าวว่าเมนูเนี้ย
ไม่ฟังไม่ฟังไม่คุย
สังเกตป่าวว่าเมนูเนี้ยไม่มีการปรุงเลยนะ
ใช่
คือเราจะมาปรุงบนแครกเกอร์อีกทีถูกป่ะแต่ว่ามันจะเป็นรสชาติของวัตถุดิบที่แท้จริงที่เราได้กินเข้าไปอ่ะจริงๆส่วนใหญ่เขาก็จะกินกับพาร์แม่แฮมกินกับชีสคือในเนี้ยเขาก็จะมีชีสหลากหลายเพราะว่าคืออะไรวะเพราะว่าคือชีสบอร์ดเป็น
ไม่มีใครฟัง พูด ไม่ฟังแล้ว
มา เฮียเข้ามาชูด้วยเฮีย
เฮียก็ชูกล้องนู้นอยู่ไง
ฮีชูชูคน
อุ้ย
เห็นไหม
ที่นี่ในนี้เปิดแล้วปะ
ไม่ต้องได้กินแล้ว
ที่ในนี้เปิดแล้วปะ
อุตส่าห์ทำอย่างสวยงาม
เฮ้ยกินพร้อมกันไม่ได้หรอ
นี่คือเฮียกินมาแล้วประมาณสองรอบแล้วช่องเฮียชีสบอร์ด
คือมันจะเป็นการที่เรารวบรวมหลายๆชีสอยู่ด้วยกัน
มันเกินไปอ่ะ
จริงทำให้เราแบบคือส่วนใหญ่เขาจะจัดในเทศกาลอะไรหรือป่ะแบบคริสต์มาสปาร์ตี้วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง
อ่าใช่
อืม
แม่กินสิ
กินไม่เป็น
เฮียทำให้แม่กินสิ
อันนี้คือสุดมาก
เอาเยอะๆน้ำผึ้งนะชอบเยอะๆไอ้เอ้ย
แล้ววัตถุดิบทุกอย่างนะปังทุกอย่างเลย รู้ป่ะว่าชีสบอร์ดถาดนี้ของเราต้นทุนเท่าไหร่รู้ป่ะ
โอเคมา
สี่พัน
ดู
สี่พัน บาท
มื้อนี้ สี่พัน บาท
มื้อนี้ สี่พัน บาทแต่ว่าเรามีความเขาเรียกว่าอะไร enjoy สนุกสนานเป็นสัญลักษณ์
ตั้งใจทำให้เพื่อนๆดู
เป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลองเพราะว่าเมื่อวานเป็นการถ่ายวันเกิดบิวใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อวานนะ
วันนี้เราก็ เมื่อวานนะ
ต้องลองไอ้เนี่ยกับเมลอนอ่ะ
อืมอร่อยมาก
เฮ้ยทำ
อะไรพี่เมย์ไม่กินอ่ะ
เลย
ทำให้ฉันนิดหน่อย
ให้มากินข้าวมันก่อนเหรอ
อันนี้มากินก่อน
ไม่ให้แฟนเขาทำให้ดิ
เอออร่อย
งั้น
แฟน
มาก
แจ้ทำให้หน่อยเอาไอ้นี่กับเมลอน
เขาคือใครอ่ะ
เออให้ท่านนี้กินก่อน
คือถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกินนะมันจะ
เฮ้ยอร่อยนี่หว่า
มันจะมีความเป็นอร่อยบอกแล้ว
เฮ้ย อร่อยเว้ย
มันคือการรวมชีสทุกอย่างอะ
คือม้าไม่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทั้ง blue cheese ทั้งมอสซาเรลล่าชีสทั้ง
เคยกินเข้าใจไหม บอกให้ทำให้ฉันนิด
เชดดาร์ชีส
เชดดาร์ชีสชีสมันเป็นชีสก้อนอะดิ
มันจะครบทุกรสเลยเว้ยเปรี้ยวหวานหอมมันเค็มครบหมดเลย
อืมทำให้หน่อย
ในนี้เปรี้ยวจากผลไม้
มันจากพวกชีสเค็มจากพวกชีสแล้วก็เปรี้ยวจากเลมอนต่างๆ แล้วก็หอมมันจากแบบว่าพาม่าต่างๆ
หรอ
ไม่ไม่เจ๊ต้องหั่น ก่อน
บลูชีสเปล่า
อันนั้นยังไม่หั่น
ไม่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 
นั่นแหละทำ
อันนี้ทำ
เจ็บนี้อีกนานในมือกูสั่น
โอเคโอเคเอามา เอามาเอามา
ไม่จริงๆอะปกติเขาจะกินกับอะไรหรือปะไวน์
อืมอร่อยป่ะ
ดูถ้ากินแบบนี้คือแบบสุดสำหรับเฮียเฮียกินแบบนี้นะ
คือดอกกุหลาบอะ
คือเอาไว้ข้างบนอย่างนี้ชีสตรงกลางข้างล่างเป็นเนื้อขนมปังตามไป
แป๊บนึงจ้ะหั่นให้
แต่
อื
แต่จะบอกว่าอะไรว่ามันเป็นเมนูที่แบบได้คุยกันเนาะ
ม
อืม
ได้สังสรรค์กันนะเนาะมันเป็นเมนูแห่งการ
อืม
เอาจ้ะเอามา
สังสรรค์อะ
เรายังไม่เคยกินเลย
นี่น้ำผึ้งราดแบบนี้เลย
มันท่วมป่ะวะ
ไข่ลอง
ไม่เหลือแต่เวลาบิวเป็นคนกินแหละ
บัวใส่มา
อืมกินอย่างนี้อร่อย
เออราดไป
ไม่บัวใส่ให้หน่อยองุ่น
เวลาบิวเป็นคนกินอะไรอร่อยอะไรจะไม่ค่อยชอบพูดเพราะว่าเวลาพูดอะมันจะกลืนเร็วไม่อยากกลืนเร็ว
ไม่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  ลูกเล็กลูกเล็ก
คือไม่ได้อ่ะ
อะ อะอยากรู้ในมุมมองของแม่ไม่เคยกินอะมาก่อนอะแล้วกินรู้สึกไง
มามามา มามา มาแค่กินองุ่นกับไอ้น้ำจิ้มเนี่ยแล้วก็ซีสเนี่ยซีสเนี่ยโอ้โห
ซีดแล้วก็ซีด
ซี แล้วก็ซี
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
ซีด
เฮ้ยรู้ป่ะบิวขอพูดอย่างหนึ่งได้ป่ะนอกจากจุดเด่นของชีสบอร์ดมันคือชีสแล้วคืออะไรรู้ป่ะ
อืม อืม
น้ำผึ้งถ้าน้ำผึ้งไม่หอมจบเลยนะ
มันเหมือนอะไรป่ะเหมือนซีฟู้ดในอาหารทะเลอ่ะ
ใช่อันนี้คือต้องเป็นน้ำผึ้งป่าเท่านั้นถึงอร่อยกาจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชีสบอร์ดคืออะไรป่ะนี่แครกเกอร์
อืม
ถ้าแครกเกอร์ปังนะก็คือจบเพราะแครกเกอร์มันเป็น base ของการลองทุกอย่างไงอร่อยถ้าเพื่อนๆดูอยู่แล้วหิวนะ
แค่กับแค่นี้แค่ถาดเล็กๆอะเห็นที่เขาจัดอะถาดเล็กๆอะ
ไปสั่งได้ใช่ไหม
พันกว่าบาทแล้ว
ใช่
นิดเดียวเองนะก็พันกว่าบาทนี่เยอะขนาดเนี้ยสี่พันถือว่าถูกแล้วนะ
ทุกคนโหวตชีสชอบชีสไหนที่สุดเจ๊ชอบอันนี้วัวแดง
อืมวัวแดงอร่อย
เรียงอร่อยค่ะยี่ห้อนี้นะ
ไม่ชอบไหม
ใช่ไหม
ชอบไหน
มันเป็นชีสแบบ เนื้อที่มันไม่ได้แข็งมากแล้วมันหอม
ลองทำกันดูเมนูนี้ใครที่เบื่อข้าวเบื่ออะไรแบบมันกินได้หลายหลาก
ถ้าถ้าเบื่อข้าวก็หันมากินอันนี้ได้
ไม่จะบอกว่าชีสบอร์ดอะมันแบบถ้าวันเกิดใครจัดงี้ได้นะกินกันสนุกแล้วคุยกันเนี่ยเวลาเพื่อนมานะนั่งกินนั่งคุยกันอะสนุกนะ
เออยกไปเลยเป็นถาดเลย
ความสนุกของมันคือ
อยากลองกินกับไวน์อะว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะมันจะขมตัดกันเนาะ
เอา เดี๋ยวเจ๊ไปตักมาให้ในบ่อ
อันนั้นไม่ใช่ไวน์นะ
ตอนนั้นแหละ
น้ำก่อย
<laughs> ดูเดติดภูเขาสวยสวย
สวยที่นี่สวยมากอยู่ที่เดิมเลยทุกเพื่อนเพื่อนมาปอเปอร์เฮา
แต่โบอยากอยู่แบบนี้เนาะ
ใช่ชิลมากคือจริงๆอ่ะบิวอ่ะมีการถามอ่าคุณคุณคุณเจ้าของเป่าเป้ยอ่ะคุณกัตอ่ะกับคุณแฟนเขาอ่ะ
อืม
ว่าแบบเฮ้ยอยู่ที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะเขาอยู่ที่นี่แทบจะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเลยนะอยู่มาสี่ปีตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออสนุกทำอาหารเองทำอะไรเองอะไรเงี้ยอืมดีเหมือนกันเนาะอยู่แบบเนี้ยถ้าให้อยู่แบบนี้อยู่ได้ปะ
อืม อืม ไม่คือ อยู่ได้แต่ว่าโบรู้สึกว่าเวลาเรามาทำงานที่เนี่ยกับเราทำงานที่กรุงเทพอะบรรยากาศมันจะต่างกันเลยคือที่เนี่ยมันจะ
ใช่
slow life อะ
ฟังแล้วนะ
มันไม่ได้โฟกัสเยอะแต่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ยอะถ้าเราอยากกินข้าวเราเราออกไปใช่ปะรถติดและ toxic และแบบโอ้โหหงุดหงิดอะเข้าใจปะแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยมัน slow life อะทำไปชิลๆทำงานไม่มีอะไรมานั่งเร่งไงแต่แบบอยู่กรุงเทพมันเร่งรีบไปหมดเลยอะไม่รู้
ใครเร่งวะ
ใครเร่ง
ตัวเราเอง
เวลา
โบ
เร่งตัวเราเองปะ
ใครเร่งโบ
มันก็ด้วยแหละแบบเวลามันเร่งรีบมีคนต้องรองานจากเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำงานแบบ slow life ไงชอบอะอยู่ในกรุงเทพแบบชีวิตมันเร่งอะ
คือเขาบอกว่า เขาบอกว่าวันๆเขาก็จะหาว่าเขาจะซ่อมอะไรดีจะแต่งอะไรดี
เออใช่
เขาพูดว่า
ชื่อโบชอบมากเลยนะรู้ป่ะ
ใช่
แต่ต้องมีเงินนะ
เออแต่มันต้องมีเงินนะ
ใช่อยู่อย่างเงี้ยต้องมีเงินนะรู้ป่าวว่าทำไมบิวถึง อยากอยู่บ้านสวนรู้ป่ะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดใช่ป่ะแล้วบิวอะตกตะกอนนั่งคิดด้วยโหการที่เราจะมีบ้านหลังที่สองอะคิดหนักนะ
เข้าใจป่ะแบบสมมติโบจะมีบ้านหลังที่สองโบคิดได้ไงว่าโบจะอยู่ที่นี่ได้จะกินที่นี่ได้จะใช้ชีวิตที่นี่ได้
เออ
รู้ป่ะบิวพูดจริงๆนะใครไม่เชื่อไม่รู้นะแต่บิวอะเชื่อว่าที่อะเลือกเรา
ต้องทำใจ
คือต้นเหตุของบ้านสวนอะคือบิวอะมาพักที่นี่เว้ยบิวก็เลยเห็นว่าแถวเนี้ยภูเขาสวยน่าอยู่ก็เลยลองมาดูแบบขับรถมาเองอะยังไงเพราะว่าบิวเป็นคนชอบภูเขามากอะไรเงี้ยตอนแรกตัดสินใจว่าแบบจะทะเลหรือภูเขาแต่บิวรู้สึกว่าบิวชอบภูเขามากกว่า
เพราะว่าถ้าเราเลือกสองอย่างอะทั้งทะเลหน้าทะเลหลังภูเขาอะ
มึงคิดดูกี่ร้อยล้าน <laughs> เข้าใจความหมายปะ
แล้วใครเป็นเจ้าของตอนแรกวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
คนแรกเลยที่แบบมีใบโฉนดเลยที่เป็นเจ้าของอะ
เจ๊เคยถามไหมนะคนแถวเนี้ย
อืม
เจ๊เคยถามว่าแบบเออรู้ได้ไงว่ามันเป็นที่ใครอะไรเงี้ย
มันสืบทอดกันมา
มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนช่วงแรกๆเลยอันนี้อันนี้ฟังจากเขามาอีกทีนะทุกคนก็คือแบบมันเป็นที่ปกติก่อนแล้วเหมือนชาวบ้านเขามาตั้งรกรากกัน
เข้าใจความหมายป่ะแบบแรกๆเลยสมมติว่าอ่ะประมาณร้อยปีที่แล้วเขามาตั้งรกรากกันเขาเขามาค้นพบอะพอค้นพบเสร็จปุ๊บเขาก็มาอยู่อยู่เสร็จปุ๊บมันออกโฉนดได้ไง
ใช่เออ อ๋อ เออ
มันมีกฎหมายให้ออกโฉนดได้
เออเขาก็
เขาก็ไปออก
ถือครอง
ไปแจ้งไง
กัน
ถือครองกี่ปีใช่ก็เป็นที่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาจองกัน
เขาก็ไปแจ้งไงว่าเป็นโฉนดเออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เคยได้ยินว่าแบบเขาแบ่งแบ่งแบบไม่ไม่ใช่ที่นี่นะทุกคนหลายๆที่อ่ะเขาก็แบบได้ยินว่าแบบสมมติเขาเป็นหมู่บ้านเขาจะแบ่งกันแบ่งกันแต่ว่า
อืม
ใช่ไหมเฮีย
ใช่
เขาก็จะแบ่งกันเนาะ
ใช่
เออ
ไม่มีอะไรก็
บางทีชาวบ้านบางทีเขาแบบแบ่งกันแล้วแบบไม่ไปขึ้นโฉนดอย่างเงี้ยโดนเพราะว่าคนที่ขึ้นโฉนดก็ได้
อืม ใช่ใช่ใช่
ขึ้นโฉนดคืออะไรวะ
ก็ไปขึ้นโฉนดเป็นกับสำนักที่ดินเนี่ยกรมที่ดินใช่ว่าเป็นของเราแล้วว่า
ว่าเป็นของเราอะเหรอ อ๋อก็อยู่ดีๆใครจะมาเป็นก็ได้ดิอยู่ดีใครจะมาได้โฉนดจะมาเป็นที่ของเจ้าของก็ได้ดิ
เราอยู่มานาน ต้องถือครองครบกี่ปีไงแบบอยู่มาสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายปะ
ใช่
เราอยู่รู้ได้ไงเอาเอาอะไรมาบอกว่าอยู่มาสิบปีแล้ว
ก็ไม่มีใครมาเป็นเจ้าของที่นี้เขาก็มันไม่ได้อยู่ดีมึงอยู่ดีมาแล้วก็สิบปีก็ต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบอยู่มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
และ เอองงอะ
เจ๊ก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้ฟังจากเขามาอีกทีหนึ่งนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวบิวขอเล่านะตอนที่บิวมาดูอะรู้ว่าบิวไม่รู้จักใครที่นี่เลยเว้ย
เอ้ย จับจอง
เออแล้วทำไง
ใครแนะนำ
แต่บิวรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะทะเลอะยังไม่มีใครค่อยรู้จักมาเที่ยวเว้ยแบบทะเลสะอาดมากแบบโล่งมากทะเลทรายขาวแบบคือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาด้วยช่วงนั้นโควิดด้วย
ใช่ เพราะว่าจังจังหวัดปานมันยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอะแบบสมมติว่าคนจะไปเขาก็ไปเที่ยวหัวหินกันใช่ปะ
เขาก็จะรู้สึกว่ามันไกลหรือเปล่า
เออแต่ที่เนี่ยมันจะเป็นหย่อมหย่อมอะอย่างอย่างที่ตรงเนี้ยก็ห่างไกลจากของกินถูกปะ
ไม่ลองแวบเข้ามาจะรู้ไง
มันจะแบบไม่ได้มีห้างใกล้ๆหรือว่าเหมือนหัวหินที่มันเหมือนเป็นเมืองเลยอะไรเงี้ย
หัวหินคือเป็นเมืองเหมือนเชียงใหม่ไงเป็นเมืองเจริญหน่อยแต่อันนี้จะเน้นธรรมชาติคือถ้าใคร
เออใช่ เอออันนี้คือจะไกลๆหน่อย
เออถ้าถ้าใครชอบแบบเที่ยวหัวหินอย่างเงี้ยก็เลยมานิดนึงอย่างอย่างพัทยาอย่างเงี้ยก็เลยไประยองเลยไป
อืม เออใช่เลยนิดนึง
เกาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีความเป็นธรรมชาตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยคือรู้ป่าวว่าตอนเนี้ยเริ่มมีคนมาแบบขายที่ดินเริ่มมาอยู่
ใช่มาจับที่
อืม
เต็มไปหมด
จับจองหมด
ใช่
เลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็คนเต็มไปหมดแต่ตรง
เจ๊สังเกตอ่ะ
ใช่
เนี้ยจะดีตรงที่ว่าเขามันสวยมาก
ใช่
ใครสร้างก่อนก็แบบเออสวยงาม
เขามันเขียวชอุ่มอ่ะ
เจ๊มาอยู่ที่เนี่ยประมาณสามปีไม่ไม่ค่อยเห็นแบบคือคือไปไปมามาบ้างอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยเห็นคนแบบว่า
อืม
เยอะอะแต่ตอนเนี้ยคนเยอะมากแบบฝรั่งเต็มเซเว่นเลยแบบโอ้เจริญมากเลยแถวนี้แบบดีใจ
เออ เริ่ม
แล้วป่านเขาไปเที่ยวกันที่ไหนอ่ะมันไม่ได้มีตลาดที่แบบ
มาก ฮะ มามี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 ตลาดตรงทะเล
มี
อ๋อ
แล้วก็มีตลาดสดแล้วก็มีโลตัสมีอะไรอย่างเงี้ยไง
เออแต่โบรู้สึกว่าที่เนี่ยยังยังแบบเขาเรียกว่า
ธรรมชาติอยู่เนาะ
เออธรรมชาติมากเลยแต่หัวหินตอนเนี้ยก็คือแต่ก่อนเราชอบไปเที่ยวหัวหินเพราะว่ามันเออตอนนี้มันเป็นเมืองไปแล้วไง
เออ เป็นเมืองเลย ไม่ถ้าโบจะอยู่อ่ะ
แต่ก็สวยนะ
ถ้าจะอยู่อ่ะต้องธรรมชาติแต่ถ้าโบมาเที่ยวอ่ะต้องในหัวหินไงมันเจริญหน่อยอะไรเงี้ยอืม
เออใช่ อันเนี้ยคือมาอยู่แล้วสงบ
ใช่แล้วรู้ป่ะว่าตอนแรกอ่ะบิวก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นอะไรตรงไหนเป็นอะไรบิวแค่รู้ว่าอ่ะแถวนี้มีชาวบ้านมีใกล้สถานีตำรวจใกล้เซเว่นโอเคบิวโอเคแล้ว
เออ เออ
เสร็จปุ๊บค่ะพอมาซื้ออะแล้วมาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือรู้ก่อนด้วยแหละอย่างหนึ่งแต่แบบเฮ้ยข้างหลังเป็นบึงบัวอะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบหุยดีใจมากเลยอะแบบมันลุ้นอะเข้าใจความหมายป่ะว่าแบบเราจะเอาเงินไปแบบอยู่ที่ที่หนึ่ง
อื ม
เออ
สมมติการย้ายที่อยู่อาศัยมึงว่าเรื่องใหญ่ปะ
เรื่องใหญ่
ใหญ่
เรื่องใหญ่นะเว้ยแต่แบบว่าเราแบบก็คือเรียกว่าเป็นการเสี่ยงเพราะว่าเจ้ไม่มีความรู้มากพอตอนนั้นอะ
อืม
มันช่วงโควิดแล้วเจ๊ก็แบบเอออยากหาแบบบ้านสวนต่างจังหวัดเจ๊เลยคิดว่าจังหวัดเนี้ยที่บิวอยู่ได้เพราะอะไรปะมันมีอาหารมันมีทะเลมันมีภูเขามันมีที่ท่องเที่ยวมันมีแบบความเจริญบ้างให้เราได้แบบ
อืม
ชุ่มชื่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีถ้าอยู่ธรรมชาติมากไปก็อาจจะแบบนิดนึง
เพราะว่าแต่ก่อนอะหัวหินก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ตอนแรกที่ยังไม่เจริญอะแต่พอใครมาซื้อก่อนอะโอ้โหตอนนี้เจริญไปเลย
อืม ใช่
ต้องเห็นอนาคตอะ
อีกอย่างหนึ่งใกล้ใกล้บ้านเราด้วย
ถ้าจะลงทุนอะเนาะ
ใช่
หลังบ้านเราเลยสมุทรสาครกรุงเทพ
ใช่ แต่มันก็ไม่ใกล้นะสามชั่วโมงนะ สองชั่วโมงครึ่ง
โบเลยไปไหนล่ะ
สองชั่วโมงครึ่ง
ไม่ใช่โอ้รู้ป่ะว่าก่อนกูจะมากูเลยไปไหนรู้ป่ะ
เลยไหน
กูขึ้นทางด่วน
ไปพระประแดงนู่น
แล้วกูไปลงพระประแดงกูแบบโหกูลืมว่า
นึกว่าแบบ
มาปานต้องมาทางสมุทรสาครขึ้นทางด่วนไปลงพระประแดงแล้วก็ย้อนกลับมาอีก
อยากอยากถามเรื่องนี้อันหนึ่งแบบก่อนก่อนจะจบรายการเคยโดนด่าแบบไม่มีคำหยาบแล้วเจ็บปะคำไหน
พี่ธนินบ่อย
คำอะไร
จำไม่ได้ไม่ค่อยจำอ่ะ
ไม่เอาอะไรก็ได้ดิไม่ต้องพี่นิงก็ได้เขา
ในชีวิตโบโดนแต่พี่นินนะที่เหลือโดนคำหยาบหมดเลย ไม่แต่พี่นินเขาไม่ได้ด่าเหมือนแบบเขาพูดเขาสอนนี่แหละ
เขาเออทำไมถึงเจ็บวะ
ไม่รู้อ่ะกูจะ
ใคร
เขา
แพ้คน
ด่า
เขาเขาไม่ได้ด่าด้วย
กูจะเป็นคนที่แพ้คนแบบพี่ธนินมากเพราะว่าเพื่อนกูมีอยู่คนนึงเหมือนกัน
ไม่เอาอย่างนี้อธิบายก่อนว่าไม่ใช่การด่าแต่มันเป็นแค่ว่า
เออแต่มันเป็นการที่พูด
พี่นี่เขาเป็นคนที่เป๊ะเว้ยแต่โบจะชอบทำอะไรแบบปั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 บเร็ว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 
เออใช่ โบจะลวกๆเหมือนแจ้อะ
อ๋ออูจำได้แล้วไอโบเคยโดนครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นเป็นว่าเขาด่าแต่เขาแบบมองด้วยสายตาเพราะว่ามึงไปกรีดไง จำได้ปะ
โอ้ยอันนั้นน่ะไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าผิดจริงก็ขอโทษเขามันเป็นมุมตึกอย่างเนี้ยแล้วเขาเดินมาแล้วโบก็เดินมา
เขาด่าบอกว่าอะไร
เขาไม่ได้ด่าเขามองแบบ
ไม่ เขามองหน้า
อ๋อมองหน้า
เป็นคุณป้าคนหนึ่งคือเป็นห้องน้ำปะ
ไม่จำไม่ได้
คือโบมันเป็นคนที่ตกใจมากแล้วคราวเนี้ย
มันเป็นมุมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วโบมันเดินแล้วเขาก็เดินมาแล้วมันเป็นในห้างใช่ป่ะแล้วมันก็ไปกรี๊ดใส่หน้าเขาเพราะมันตกใจมากมันทำอย่าง
อ่า อ่าอ่า อ่า
อ๋อ
เงี้ย
เนี้ยป้าบอก
อ๋อ
แล้วเขาก็ตกใจเขาอุ้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มองแบบอะไรของมึงเนี่ย
เขาก็ตกใจ เออใช่ใช่
มึงทำไมมึงขี้ตกใจขนาดนั้นวะมันเหมือนเป็นพวกชอบหลอกตัวเองอะ
เจอ เขาหลอกตัวเองอันนี้คือหลอกตัวเองจริง
บางทีนะหนักสุดคือบิวอยู่ในห้องนอนบิว
ใช่
เปิดประตูมากรีดบิวเพราะว่าอะไรป่ะจะเข้ามาขโมยของ
ใช่ อ๋อ
มันกลัวความผิดไง
จะเข้ามาเออ
สั่นเลย
ความผิดมันเยอะถ้าไม่มีความผิดจริงมันจะตกใจทำไมถูกปะ
ใช่
คือเกินเบอร์มากเคยกรีดให้สุธีปะ
บ่อยไป
บางทีชอบแอบ
โอ้ยบ่อยอันเนี้ย
แล้วมึงอะเหมือนเวรกรรมนะกูบอกให้อันนี้ขอพูดตรงนะอันนี้
เออ
บ่อย
มึงรู้ป่าว
กรรมตาม
เลย
ว่ากูอายพนักงานกูมากเลยอะ
สนอง กรรมตามสนองไว้ว่าแล้วสุธีเป็นอะไรไม่รู้ชอบแอบแล้วจะเอ๋บู
ไม่ฟังก่อน กูอะอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วคราวนี้กูออกมาแล้วพอแล้วแล้วกูก็ตกใจเขาแล้วไอ้เพชรบอกว่าอะไรป่ะเขาเขายืนรออยู่นานแล้วครับ
ไม่
คือกูก็สงสารไอ้
โบ
ไม่เขาตั้งใจทำหรือเปล่า
กูตก กูตลกพนักงานกูอะ
ไม่เขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์
ใช่เป็นคอนเทนต์เขา
ไม่แล้วใครถ่ายอ่ะ
เขาเห็นเขาถ่ายเองเขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์ทุกอย่างต้องเป็นคอนเทนต์เขาพูดเงี้ย
เขาถ่ายเอง ทำกับกูทุกวัน
เออแล้วเมื่อวานอ่ะเฮียอยู่ข้างบนแล้วเขาแอบอยู่ตรงนี้ แล้วม้าบอกว่าถ้าเกิดเขาลงมาเดี๋ยวม้าส่งส่งซิกนะเขาถือกล้องอยู่ม้าก็กะว่าถ้าเฮียลงมานะเต็มที่เลย
ไม่เออ
เฮียลงมาจนถึงนี่แล้วแหว่
แล้วเขาเคยลงปะ
ไม่
กูไม่เคยเห็นเขาลงไง
เขาแบบ
หรือเขาเก็บฟุตเทจไว้อยู่ปะ
แหว่ แค่เนี้ย
มันตลกคนคิดเนี่ยดู เห็นหน้าเขาก็ว่าเขาไม่ลงอ่ะสงสารเขาเขาตั้งใจทำไง เอ็นดูอ่ะคนกำลังเข้าวงการอ่ะ
ไม่หรือว่า ไม่หรือว่าเขาอาจจะแบบไม่เคยแบบเหมือนเขาจะช็อกปะไม่เคยแบบเจอแบบนี้
แต่ปกติแล้วสุธีอยู่คนเดียว
แต่เขาชักกระซึมแล้วล่ะอยู่กับเรา
ไม่ใช่เขาอยู่คนเดียวแล้วแล้วตอนแรกกูให้แบบของขวัญวันเกิดหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาดีใจนะแต่เขาบอกว่าแบบไม่เคยมีใครแบบให้แบบเขา
เออเหมือนเขาซึมซาบอะไรได้ไวอ่ะ ไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไง
ไม่ใช่เขาบอกว่าเออเขาไม่ใช่เขารู้สึกดีแต่ว่าหมายถึงว่าพอวันเกิดกูอะเขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นอะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าเขาเกิดมาเขาไม่เคยแบบ
เออ
คือบ้านเขาไม่ใช่แบบ
คนเรามันไม่เหมือน
ไอ้
เออคน
กัน
นี่ก็ไปว่าเขาจน
เราไม่เหมือนกันจริงคือประเพณีบ้านเราอะแม่งเล่นใหญ่จัดใหญ่จัด
แม่พูดว่าอะไรนะ ไปว่าเขา
ไอ้โบมแบบชอบไปว่าเขา
ไม่ ก็วันเกิดอะ
เออ ทำไมทำไม
เค้กสักก้อนไม่มีโบก็เลยบอกว่า
เขาไม่เคยซื้อให้ใครไง
สุธีโบแค่อยากแบบไม่ต้องเอาเค้กเอาเค้กเล็กๆก็ได้อยากเป่าจากเธออะอย่างเงี้ยโบก็บอกเขาเขาบอกว่าเขาไม่เคยทำให้ใครแบบเขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะวันเกิดอะเขาก็แค่ให้ของขวัญเขาไม่รู้ไง
เขาไม่เคย อ่ะ วันวาเลนไทน์อ่ะ อืม
เขาอยู่คนเดียวมาตลอดใช่ไหม
เออแบบเพราะว่าเขา
แล้ววัน
มาทำงานในกรุงเทพไง
วันวาเลนไทน์ล่ะ
หนัก
คืออะไร
ให้ตังหูแล้วโบไปเห็นก่อน
อ๋อที่บอกให้เจ๊ฟังใช่ไหมกล่องพัสดุ
แล้วคืนนั้นไม่มีอะไรเลยคือสุธีจะเป็นคนที่โบบอกว่าสุธีเธอไม่ต้องใช้เงินอะไรมากนะขอแค่อะไรที่มันรู้สึกว่าแบบเราคาดไม่ถึงอะมันก็คือเซอร์ไพรส์แล้วใช่ป่ะ
handmade อืม
แต่สุธีชอบบอกว่าไปกินข้าวกันแล้วโบแบบต้องมีอะไรแน่ๆเลยกินข้าวของเขาคือกินข้าวจริงๆไปนวดกันเอ๊ะมีอะไรแน่เลย
อืม
ไปนวดจริงจริง
ไปนวดคือไปนวดพากูไปนวดจริงๆคือทุกอย่างไม่เคยโกหกกูเลย
อ่ะตั้งแต่คบกันมามีเซอร์ไพรส์อะไรปะที่แบบชอบที่สุด
ให้ดอกไม้
อ่าวันไหน
ก่อนคบกันตอนเอ๊ะคบกันแล้วแต่ว่า
อ้าวเขาก็รู้นี่
ฮะ
ว่าให้ดอกไม้แล้วเป็นเรื่องที่ดีก็รู้นี่
เออกูก็งงว่าหลังจากนั้นหายไปเลยอะไม่ให้เลยอะตอนนั้นดีใจมากเลยอะให้ดอกไม้สีขาวอันนึงแบบ
เขาอาจจะรู้แค่ว่าขอใครเป็นแฟน
ไม่ใช่ตอนนั้นเป็นแฟนกันนานแล้วแล้วแล้วเอาดอกไม้มาให้วันครบรอบกูก็เลยแบบ
อ๋อ ก็เลยรักเลย
คือคนไม่เคย
หน้าหูเหมือนกระดี่อะเอาใหม่ดิ เออเอาใหม่
คือสุธีแค่ไม่เคยไม่เคยให้แต่ไม่เคยให้ไม่ใช่ว่าเขาไม่หวังดีนะเขาหวังดีแต่เขาไม่รู้ว่ามันต้องให้อะไรต้องบอกเขาหรือป่ะอยากได้อะไรต้องบอกเลยเขาจะซื้อมาให้
อืม คือสุธี เป็นคนแบบดีทุกอย่างแต่แค่ว่าเรื่องที่มันทำให้ชุ่มชื่นหัวใจอะไม่ค่อยมีถูกไหม
เพราะยังเรียนรู้อยู่
เรียนรู้อยู่
สอนทุกวันเลย
สอนเลยเข้าเข้าคอร์สอบรมเลย
ใช่
เข้าคอร์สเลย
สุธีบอกว่าเดี๋ยวรอเรามีเงินก่อนนะเดี๋ยวเรานู่นนี่นั่นบอกว่าสุธีไม่ต้องใช้เงินเลยผมไม่
ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ พับดาว
เออใช
ต้องการ
พับดาว
่
สุธีทำอะไรก็ได้ที่โบรู้สึกแบบ
มึงว่าเขาได้ยินปะเขาอยู่แค่เนี้ย
สะดุ้งให้เขาได้ยิน
เออว่ะโอ้ยปิดประตูอยู่ปิดประตูอยู่
ทำเป็นเหมือนเขาไม่ได้ยินให้เขาได้ยินแต่แต่สุธีเป็นคนอย่างนี้เว้ยเป็นคนดีทุกวัน
ไม่ได้ยิน
เออดีทุกวัน
ดีทุกวันช่วยทุกวันดีทุกวัน
เหมือนธนินน่ะสุธีอะเหมือนธนินเป๊ะเก็บขึ้นรถหมดแล้ว
อ๋อเหรอเออเนี่ยเขารู้งาน
เหมือนกัน
ไม่เพราะว่า
เหมือนกัน
มึงจะเอาคนที่ชอบเซอร์ไพรส์มึงแต่ไม่ดูแลมึงไหม
ไม่ แต่แต่โบเออใช่แต่สุธีเราดูแลดีมาก
นี่ บัวมาเข้าไปในห้องบอกสุธีของมาเดี๋ยวมามาใส่เลยไหมเดี๋ยวผมเก็บขึ้นบอกเดี๋ยวเขามาใส่
เก็บ
ใส่อะไร
มันต้องเปลี่ยนชุดยังไง
เหมือนแม่เอาชุดวางไว้อยู่อันนึงอะ
เออ
เรามาบอกว่าเดี๋ยววางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมามาใส่มาใส่เลยไหมครับ
จะได้เก็บเลย
แต่สุธีเป็น
ตะกี้เขาพูด
สุธีเป็นคนปากเสียงกับแม่บ่อยมากเลยนะ รู้ป่ะหมายถึงเขาจะมีเขาจะมีความคิดของเขาแบบสมมุติว่ามันเป็นทำอาหารกันอยู่ใช่ไหมแม่บอกว่าสุธีต้องทำอย่างนี้อ๋อไม่ได้ครับม้าต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อ่ะเรื่องแม่เรื่องแม่เป็นไง
แล้วกูแบบชอบตรงที่ว่าแม่ต้องเจอคนที่ตรงกับแม่แต่เขาไม่ได้ก้าวร้าวนะเขาแค่แบบว่าแม่เอ้ยแบบว่าม้าทำอย่างนี้ได้ไหมครับม้าแต่ผมว่ามันต้องอย่างนี้นะครับ
เออเขาเขา เออใช่
คือเขาจะเป็นคนเหมือนพี่ธนินอะช้ามาก
อ่ะย่างกุ้ง
ทุกโอ้โห
เรื่องย่างกุ้งกับลุงน้อย
มึงรู้ป่ะ ย่างกุ้งนี่คือที่สุดกุ้งมีสิบตัว
มึงเรียกเขามามานั่งได้ไหม
กุ้งมันตัวละสามร้อยมันแพงเว้ย
เขาต้องมีสิทธิ์พูด
ฟังก่อนกุ้งเขาหวังดีแหละ
กุ้งมันตัวละสามร้อยแล้วลุงน้อยก็ก่อไฟแล้วเตามันเล็กลุงน้อยเอาลงไปสามอันแล้วก็ย่างแล้วพอย่างอะตัวตรงกลางมันจะไหม้ที่สุดใช่ป่ะเพราะว่าไฟมันแรงใช่ป่ะจากนั้นอะแล้วแล้วเขาต้องย่างกลางแดดเพราะว่ามันไม่มีที่เว้ย
อ่ะกุ้งตัวละสาม อ่า อ่า
แบบมันต้องอยู่ตรงแดดแล้วลุงน้อยก็ถือร่มอยู่ช่วยกันใช่ป่ะ
อ่า
กูกลับมาอีกทีเหลือย่างครั้งละตัว แล้วลุงน้อยนั่งแบบขอ
อ๋อให้ให้มันอยู่ตรงกลาง
ลุงน้อยขอความช่วยเหลือกูแบบมองหน้ากูอะกูแบบสุธีทำไมเธอต้องย่างแค่ตัวเดียวล่ะแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จไม่เป็นไรค่อยๆย่างไปไม่ไม่ต้องรีบมันตัวละสามร้อยนะเธอ
ก็ดีแล้วไง
เขาหวังดีแต่คือทีมงานกูอะจ้องกันอยู่ไงเพราะว่าทุกอย่างเสร็จแล้วเหลือแค่กุ้งอะทุกคนอยู่เงี้ย ก็จะเป็น feeling นี้
แต่ว่าคนอย่างนี้ดีนะเรียบร้อยนะต่างจากเราเราไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยไปทุกคนก็คือเช้านี้บอกเลยว่าฟินมากแล้วก็ได้กินอร่อยมากเดี๋ยวเราก็
ค่ะสนุกค่ะ
วันนี้
เก็บไว้กินมื้ออื่นอีก
ไม่ให้สู่มากินเนี่ย
เออไม่ยอมมากินเดี๋ยวนี้เราเดินทางกลับแล้วทุกคนก็
เที่ยว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไป
เดี๋ยวเจอกัน
เกาหลีต่อใช่
พรุ่งนี้เราไปเกาหลีต่อไม่ได้พูดเล่นนะ
พูดจริงนะคะ
เฮ้ย
พูดจริงพรุ่งนี้พูดไปเกาหลีนะ
ใช่พรุ่งนี้ไปเกาหลีตอนเที่ยงคืน
ใช่
เฮ้ย
จริง
อะไร
ออกกี่โมงวะใช่
บินตีสาม ไปกันเลย
อุ้ย
ไม่แล้วไปเกาหลีเสร็จไปซันโตรินีไปซันโตรินีเสร็จกูไปมาเก๊าต่อหรือปะ
โอ้ย ยังต้องทำแล้วอะไรแล้ว
ชีวิตอะนะ
โอเค ไปก่อนเลยทุกคน
ค่ะบ๊ายบาย
บาย